สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เขียนให้คิดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณเฉลิมชัยยอดมาลัยคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้า แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมาเป็น ฉบับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้คุณเฉลิมชัยเนี่ย ตั้งชื่อเหมือนกับเป็นการตั้งคำถาม ว่าเศรษฐกิจไทยพังพินาศเพราะนักการเมือง แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม ซึ่งก็คงจะหมายความว่าใช่หรือไม่ใช่แหละครับ เนื้อหาใจความเริ่มต้นเนี่ยคุณเฉลิมชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ การเมืองเศรษฐกิจและก็สังคมเนี่ย มันจะมีความเกี่ยวพันกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ถ้าหากว่า ตัวใดตัวหนึ่งเกิดเลวทรามขึ้นมามันก็จะส่งผลกระทบด้านลบอย่างรุนแรงถึง ตัวอื่นๆอย่างไม่มีทางเลี่ยงได้เลย ทีนี้ปัญหาสำคัญของสังคมไทยเราเนี่ยอยู่ที่อะไรครับอยู่ที่การเมืองหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่เศรษฐกิจ หรือว่าอยู่ที่สังคม หรือว่าอยู่ที่ทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมไปพร้อมๆกันเลย อยู่ที่อะไรครับ ทุกวันนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เราไปคุยกับใครก็ตามเนี่ยมักจะได้ยินเสียงบ่น กึ่งกึ่งการประนาม เรื่องปัญหาเศรษฐกิจเลวร้ายหนี้สินล้นพ้นตัวเรื่องการขายของไม่ได้ไม่มีเงินซื้อของธุรกิจไปไม่รอดตกงาน แต่ว่ากิจการบางกิจการเนี่ยบอกว่าขาดแรงงานที่มีทักษะ ขาดแรงงานที่มีฝีมือ บางกิจการก็บอกว่าเป็นเพราะว่าดอกเบี้ยแพงบ้างแบงค์ไม่ปล่อยกู้บ้างบางคนก็บอกก็เป็นเพราะว่าหุ้นตกบ้างจนตัวเองเนี่ยกลายเป็นแมงเม่าที่ติดดอยมาเป็นเวลานับปีแล้วนะครับ เยอะแยะครับเยอะแยะไปหมดเลย สรุปเบื้องต้นเนี่ยคือทุกวันนี้ คนไทยส่วนใหญ่มักจะบ่นว่าเศรษฐกิจไทยมีปัญหาหนักมาก แล้วก็บ่นว่ารัฐบาลไทยชุดนี้เนี่ยแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจไม่ได้ บางคนก็บอกว่าตัวปัญหาก็คือรัฐบาลนั่นแหละครับบางคนบอกว่าตัวปัญหาคือธนาคารแห่งประเทศไทยที่ไม่ยอมลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย บางคนก็บ่นว่ารัฐบาลนี้ดีแต่สร้างหนี้สร้างสิน ความจริงที่คงไม่มีใครปฏิเสธได้นะครับคือทุกวันนี้เศรษฐกิจไทยเรามีปัญหาหนักมาก และก็อยู่ในขั้นที่เรียกว่าน่าเป็นห่วงมากซะด้วยซ้ำไป นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยบอกว่าเศรษฐกิจไทยเราเติบโตช้ากว่าที่ควรจะเป็นทั้งๆที่เศรษฐกิจไทยน่าจะเติบโตได้ดีกว่านี้ แล้วก็มีการยกตัวอย่างนะครับว่าประเทศต่างๆทั่วโลกหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าประเทศเนี่ยปรากฏว่าเศรษฐกิจไทยเราฟื้นตัวช้าอยู่ในลำดับที่หนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับจากทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าประเทศ สรุปชัดๆก็คือว่าเศรษฐกิจไทยเติบโตช้ามากจนเข้าขั้นมีปัญหาทางเศรษฐกิจเลยนะครับ ทีนี้คำถามที่ตามมาคือว่า และทำไม ทำไมเศรษฐกิจไทยถึงได้ฟื้นตัวช้าล่ะครับ มีคนพยายามที่จะตอบคำถามนี้ บางคนก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมีปัญหาในเชิงโครงสร้างเลยฟื้นตัวไม่ได้ ทั้งๆที่ประเทศอื่นๆเนี่ยเขาฟื้นตัวกันแล้วนะครับ แต่ไทยเราไม่ฟื้น นี่คือปัญหาภายในประเทศของเราเองใช่หรือเปล่าครับ ปัญหานี้มันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากคนไทยทั้งแผ่นดินเนี่ยไม่ได้สนใจดูแลเศรษฐกิจไทยเราเลยใช่หรือไม่ หรือว่าเราปล่อยให้นักการเมืองเนี่ยทำลายประเทศไทยมาโดยตลอดใช่หรือไม่ใช่ ในขณะที่สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของโลกเนี่ยเริ่มฟื้นตัวไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเจ็ด เนี่ยนะครับ แต่ปรากฏว่าเศรษฐกิจไทยเรากลับสวนทางกับเศรษฐกิจของโลก เพราะว่าอัตราการเติบโตของไทยเราน้อยลงลดลงเรื่อยๆ นักเศรษฐศาสตร์มองว่าปัญหาที่เกิดกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยคือเศรษฐกิจไทยไม่ได้เติบโตไปตามเศรษฐกิจโลก ทั้งๆที่ดูเสมือนว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยเติบโตนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยยังเกิดปัญหากับเศรษฐกิจโลกอยู่ด้วย ปัญหาที่ทำให้เศรษฐกิจโลกยังคงมีปัญหาก็คือสงครามการค้า การกีดกันทางการค้า แล้วก็ปัญหาที่เรียกว่า geopolitics สงครามและก็การสู้รบที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆตลอดเวลา แม้ว่าเอาละอาจจะยังไม่ใช่สงครามโลกนะครับ แต่มันก็คือการสู้รบที่ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆตามมา รวมถึงประเด็น decoupling ระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่ง decoupling ก็คือการแยกตัวของห่วงโซ่อุปทาน คือการแข่งขันทางการค้าแบบดุเดือด มีการกีดกันทางการค้ากันอย่างรุนแรงนะครับ แต่ว่าปัญหาต่างๆ ข้างต้นเนี่ยยังไม่ส่งผลกระทบสักเท่าไหร่นักกับประเทศที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีจำนวนพลเมืองมากๆ ซึ่งประเทศเหล่านี้เนี่ยจะมีกำลังซื้ออยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ เนื่องจากว่ามีอัตราการบริโภคในประเทศอยู่ในระดับสูงอยู่แล้ว อย่างเช่นกรณีของสหรัฐของจีน หรือแม้กระทั่งอินเดีย ประเทศเหล่านี้เนี่ยยังสามารถพึ่งพาการบริโภคภายในประเทศได้นะครับ เลยทำให้เศรษฐกิจของประเทศยังดำเนินต่อไปได้ แต่ว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นกับประเทศไทย เพราะว่าไทยเรามีอัตราการบริโภคภายในประเทศค่อนข้างต่ำ กำลังซื้อภายในประเทศก็ค่อนข้างน้อย ตลาดในประเทศมีขนาดเล็ก สรุปก็คือไทยเรามีปัญหา domestic economy นะครับ เพราะว่ายังต้องพึ่งพากับการส่งออกอยู่ ในเมื่อเศรษฐกิจของโลกยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ ไทยเลยส่งออกได้น้อยลง แล้วเมื่อการค้าโลกอยู่ในสภาพย่ำแย่เนี่ยการส่งออกของไทยก็จะได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะครับ เศรษฐกิจไทยจึงทรุดตัวประกอบกับการบริโภคในประเทศอยู่ในอัตราที่ต่ำ ดังนั้นเนี่ยเลยทำให้เกิดปัญหาเรื่องอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ปรับตัวลดลง คาดกันว่าอย่างนี้ครับ ถ้าหากว่าสภาพเศรษฐกิจไทยยังเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ มีแนวโน้มว่าช่วงครึ่งปีหลังเศรษฐกิจไทยเราจะยิ่งปรับตัวลดลงหนักกว่าเดิมอีก เศรษฐกิจไทยจะทรุดตัวมากลงมาเป็นลำดับซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ากลไกขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเนี่ยหายไปจนเกือบหมดสิ้นแล้ว ไม่มีปัจจัยอะไรเลยที่จะมากระตุ้นการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้อย่างเป็นรูปธรรม เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้เป็นที่วิตกกันว่าช่วงครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยเราจะยิ่งทรุดลงเพราะว่าเผชิญทั้งปัจจัยลบทั้งจากภายนอกประเทศแล้วก็ภายในประเทศไปพร้อมๆกัน แล้วก็ยังมีคำถามนะครับว่าในเมื่อเศรษฐกิจโลกฟื้นตัวแล้วแต่ทำไมเศรษฐกิจไทยถึงยังไม่ฟื้นตัว ทั้งๆที่ในความเป็นจริงเนี่ยเศรษฐกิจโลกดีเศรษฐกิจไทยควรจะต้องดีตามไปด้วยนะครับ แต่สำหรับยุคปัจจุบันเนี่ยกลับพบว่าแม้เศรษฐกิจโลกจะค่อนข้างดีก็จริง แต่ว่าการส่งออกสินค้าไทยเนี่ยกลับมีปริมาณลดลงส่งออกได้น้อยลงส่วนการใช้จ่ายของภาครัฐก็มีปริมาณการใช้จ่ายน้อยลงตามไปด้วย การเบิกจ่ายเงินงบประมาณในส่วนราชการต่างๆยังคงเชื่องช้าเลยส่งผลให้เศรษฐกิจไทยเนี่ย ไม่เติบโตเท่าที่ควร แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ไทยเรายังมีรายได้จากการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาช่วยพยุงเศรษฐกิจของประเทศเอาไว้ได้ ปัจจุบันนี้เรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉพาะสถิตินักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้าไทยตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่น คนด้วยกันเพิ่มขึ้นมาร้อยละสามสิบเก้าเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว สามารถทำรายได้เข้าประเทศได้ประมาณ หกแสนสามหมื่น ล้านบาท โดยนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยห้าอันดับแรกนะครับอันดับแรกคือจีน สองล้านหกแสน คนมาเลเซีย หนึ่งล้านเจ็ดแสน คนรัสเซีย แปดแสน คนเกาหลีใต้ เจ็ดแสนสามหมื่น คนและก็อินเดีย เจ็ดแสนสองหมื่น คนด้วยกัน อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเพราะว่ามันไม่มีความยั่งยืนถ้าหากว่าเกิดปัญหาความไม่สงบใดๆขึ้นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศหรืออาจจะเกิดปัญหาโรคระบาดร้ายแรงอย่างเช่นโควิด สิบเก้า เนี่ย มันก็จะส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติลดลงทันทีนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศต้องขาดรายได้โดยฉับพลันเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องกลับมาถามตัวเองให้ดีก่อน ว่าเราจะพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวไปตลอดอย่างนั้นหรือเปล่า เราจะไม่เน้นเราจะไม่พัฒนาสินค้าตัวอื่นๆในภาคที่เป็น real sector ให้พัฒนาทัดเทียมกับประเทศอื่นๆบ้างเลยนะครับ หรือว่าเราพอใจที่จะขายของเก่ากินไปวันๆหนึ่งเท่านั้นอย่างนั้นหรือเปล่าครับหรือว่าเราเนี่ยไม่มีปัญญาจะพัฒนาสินค้าตัวอื่นๆที่ตลาดโลกต้องการแล้วนะครับ เอาละ คราวนี้ลองมาตั้งคำถามกัน ว่าตกลงเศรษฐกิจไทยอยู่ในสภาวะเจ็บป่วยจริงๆหรือว่าประเทศไทยมีปัญหาโครงสร้างระบบเศรษฐกิจกันแน่ แล้วเราจะมีปัญญาแก้ปัญหาเหล่านี้ได้หรือเปล่าล่ะครับ แล้วเราต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหายาวนานขนาดไหนในขณะที่เราต้องประสบกับปัญหาต่างๆพร้อมๆกันทั้งจากปัจจัยภายในแล้วก็ภายนอกที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน นี่เรายังไม่เห็นเลยนะครับว่ารัฐบาลไทยเนี่ยประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของไทยในระยะยาว เรายังไม่พบเลยนะครับว่ารัฐบาลของไทยเนี่ยได้มีการวางแผนหรือมีนโยบายในการที่จะแก้ปัญหาระยะยาวแต่เรากลับพบว่ามีเพียงแนวทางแก้ปัญหาระยะสั้นๆหรือว่าปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นแหละครับ เปรียบเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นมะเร็งตับระยะสองระยะสามแต่รัฐบาลแก้ปัญหาด้วยการให้กินยาแก้ปวด โดยที่ไม่ได้แก้ปัญหาระยะยาว โดยที่ไม่ได้รักษาให้ถูกจุดและก็ตรงประเด็นแต่เน้นการแก้ปัญหาแบบขายผ้าเอาหน้ารอดไปมันวันหนึ่งเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่มีทางแก้ปัญหาระยะยาวได้อย่างแน่นอน เราต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีปัญหาใหญ่คือการสูญเสียความสามารถในการแข่งขันไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะสร้างสินค้าที่ตลาดโลกยุคใหม่เขาต้องการได้ เราไม่มีความสามารถในการแข่งขันด้านการส่งออกสินค้าเราถึงไม่สามารถที่จะครองใจประเทศผู้ซื้อสินค้าในยุคนี้ได้ เราพบว่าการส่งออกของไทยเนี่ยลดลงเป็นลำดับนะครับและก็ยังมองไม่ออกเลยซ้ำไปว่าแล้วจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร สภาวะการของโลกที่มีการทำสงครามการค้ากันอย่างรุนแรงและเข้มข้นขึ้น มีการกีดกันการค้าการขายกันอย่างรุนแรงส่วนสินค้าไทยก็ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดโลกไทยเราส่งออกสินค้าได้น้อยลงในขณะที่ผู้ผลิตสินค้ารายอื่นๆบนโลกใบนี้เนี่ยเขาก็พัฒนาสินค้าที่ตลาดโลกมีความต้องการ แต่สินค้าอุตสาหกรรมของไทยเราหลายตัวกลับไม่เป็นที่ต้องการของตลาดการส่งออกของไทยมีอัตราการเติบโตช้ากว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกเราต้องยอมรับความจริงนะครับ ว่าการผลิตของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะไปตอบสนองความต้องการของตลาดโลกได้เพราะว่าโครงสร้างการผลิตสินค้าไทยเนี่ยมีปัญหาหมักหมมมาโดยตลอดนะครับ ปัญหาการส่งออกของไทยได้กลายเป็นปมปัญหาใหญ่แล้วก็จะบานปลายออกไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเรายังไม่สามารถที่จะผลิตสินค้าที่ตลาดโลกมีความต้องการได้ ส่วนปัญหาที่เห็นชัดๆอีกเรื่องหนึ่งคือภาคการผลิตของไทยเนี่ยลดลง ดัชนีที่เรียกว่า เอ็ม พี ไอ หรือว่า Manufacturing Production Index หรือว่าดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นดัชนีที่ใช้ในการสะท้อนค่า จี ดี พี ในภาคอุตสาหกรรม ซึ่งดัชนีตัวนี้ปรากฏว่าลดลงนะครับผู้ผลิตสินค้าไทยผลิตสินค้าแล้วขายของไม่ได้ เมื่อผู้ผลิตขายของไม่ได้ก็เลยต้องเลิกจ้างคนงานในส่วนของการผลิตเมื่อคนตกงานคนตกงานเหล่านี้ก็ไม่มีกำลังซื้อ ปัญหามันก็เลยวนเวียนวนเวียนแล้วก็วนเวียนอยู่อย่างนี้นี่แหละครับคือคนผลิตสินค้าแล้วขายของไม่ได้ก็ปลดหรือไม่ก็เลิกจ้างคนงานคนงานตกงานไม่มีกำลังซื้อคนขายของก็ยิ่งผลิตของน้อยลงไปอีกเกิดเป็นภาษาอังกฤษใช้คำว่า negative feedback loop คือปัญหาเชิงลบที่วนกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้แหละครับ นั่นแหละครับเลยทำให้การผลิตของไทยเราเนี่ยแย่ลงแล้วก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเกิดปัญหาขึ้นอย่างต่อเนื่องและต่อไปเราอาจจะต้องเจอกับปัญหาที่ร้ายแรงมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ก็ได้นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเราจะพบว่าคนทั่วไปและก็คนเป็นจำนวนมากเนี่ยบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วทำไมรัฐบาลไม่แก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ได้ล่ะครับและทำไมบางหน่วยงานของไทยเนี่ยถึงบอกว่าเศรษฐกิจไทยกำลังจะฟื้นตัวล่ะครับ แถมยังบอกอีกว่าเศรษฐกิจไทยไม่ได้เลวร้ายอย่างที่หลายคนเข้าใจกัน ทำไมเราอยู่ในสังคมเดียวกันแต่เรากลับมองปัญหาทางเศรษฐกิจต่างกันมองกันคนละมุมกัน แต่เอาละ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ยังคงบ่นเหมือนเหมือนกันนะครับว่าเศรษฐกิจไทยไม่ดีทำมาหากินยากลำบากปัญหาคือในขณะนี้คนไทยเรามีหนี้สินมากมายหนี้สินล้นพ้นตัวคนที่มีรายได้น้อยแต่กลับมีรายจ่ายมากเท่าเดิม หรือไม่ก็มากกว่าเดิม คนจนๆไม่มีเงินจับจ่ายซื้อหาแต่ก็ยังไม่น่ากลัวเท่ากับปัญหาคนที่มีรายได้แต่ลดการใช้จ่ายลงหรือว่าบางรายเนี่ยยุติการใช้จ่ายลงด้วย ปัญหานี้แหละครับจะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของไทยเรา เราไม่ประหลาดใจเลยที่คนที่ไม่มีกำลังซื้อไม่มีเงินไม่สามารถใช้จ่ายได้แต่หากเกิดปัญหาคนที่มีเงินลดการใช้จ่ายหรือว่าลดการบริโภคการจับจ่าย อย่างเช่นลดการซื้อสินค้าคงทนอย่างเช่นรถยนต์บ้าน หากเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็น่าวิตกครับว่าจะเกิดปัญหาเศรษฐกิจทรุดตัวตามมาได้โดยง่าย ถามว่าถ้าหากลดดอกเบี้ยแล้วเศรษฐกิจไทยจะดีขึ้นจริงๆหรือเปล่า เพราะเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยพยายามเหลือเกินนะครับที่จะกดดันให้ธนาคารแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาถามต่อไปว่าเราจะส่งเสริมให้คนเป็นหนี้มากๆขึ้น หรือว่าเราลืมไปแล้วหรือเปล่าครับว่าปัจจุบันเนี่ยคนไทยเรามีหนี้สินรกรุงรัง ขนาดไหนรายได้ไม่พอกับรายจ่ายแต่รัฐบาลกลับพยายามจะก่อหนี้เพิ่มด้วยการกู้เพื่อนำเอาเงินไปแจกจะได้คะแนนเสียงหรือว่าคะแนนนิยมทางการเมืองเนี่ยกลับมา ถามว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ทำให้เศรษฐกิจของไทยเราต้องประสบกับสภาวะล้มละลายในอนาคตอันใกล้นี้แหละครับ ทุกวันนี้คนที่มีรายได้น้อยกว่ารายจ่ายต้องสร้างหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกๆวันแถมคนไทยส่วนใหญ่ยังมีปัญหาขาดเงินออมอีกต่างหาก การส่งเสริมให้คนเป็นหนี้ น่าจะไม่ใช่ทางออกที่ดีสำหรับประเทศไทยนะครับแล้วเราต้องไม่ลืมด้วยว่าถ้าหากว่าเกิดวิกฤตใดๆขึ้นมาในประเทศไทยหรือว่าบนโลกใบนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นการก่อปัญหาซ้ำซ้อนหนักเข้าไปอีกนะครับเช่นถ้าหากว่าเกิดสงครามหรือว่าเกิดโรคระบาดขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกเนี่ย มันจะส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย แล้วไทยเราจะต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจสาหัสขนาดไหนล่ะครับ ทุกวันนี้สังคมไทยเนี่ยมีปัญหาหนี้สินล้นพ้นตัว แล้วก็มีปัญหาหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หากเศรษฐกิจไทยเราทรุดหนักกว่าเดิมมันจะเกิดปัญหา เอ็น พี แอล ที่สาหัสยิ่งขึ้น ซึ่งแน่นอนล่ะครับ เดี๋ยวปัญหา Negative Feedback Loop เนี่ยมันก็จะตามมาอีก เพราะว่าสถาบันการเงินจะไม่ปล่อยกู้นะครับ ถ้าหากว่าปล่อยกู้ไปแล้วจะยิ่งเกิด เอ็น พี แอล หนักขึ้น สุดท้ายก็จะเกิดวิกฤตกับสถาบันการเงิน และปัญหาก็จะลุกลามบานปลายจนไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ คำถามที่ต้องถามเหมือนเดิมก็คือว่าการเพิ่มสภาพคล่องในระบบ และการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจไทยได้จริงหรือเปล่า แล้วเราก็ยังมีคำถามตามมาอีกนะครับว่าถ้าหากลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ เมื่อลดดอกเบี้ยแล้วเนี่ยธนาคารจะปล่อยกู้นะครับ สิ่งเหล่านี้แหละครับมันขึ้นอยู่กับมาตรการทางการเงินและก็การคลังของประเทศ ถ้าหากว่าประเทศเรามีนักการเมืองผู้มีอำนาจรัฐเป็นคนดี มีศีลธรรม เห็นแก่ผลประโยชน์สาธารณะอย่างแท้จริง ปัญหาเศรษฐกิจจะถูกขจัดได้อย่างไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่นัก แต่ถ้าหากว่านักการเมืองของเราเนี่ยยังโง่อยู่ ยังไม่มีสติอยู่ ยังขาดความรับผิดชอบอยู่ แล้วก็เที่ยวสร้างแต่ปัญหาเนี่ย มันก็จะทำให้ปัญหาต่างๆ แล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมีความหนักหนาสาหัสยิ่งขึ้นไปอีก จนสุดท้ายเนี่ยเราจะแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ